สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนฮะ วันนี้ไม่มีอะไร ไม่มี Vlog Daily ไม่ได้มีพาไปไหน ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น และคลิปนี้เป็นคลิปเดียวที่ลองเทค ไม่ต้องตัด ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวจะมาคุยกันนะฮะ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะครับผม ขอเฮียเตรียมอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆนะครับผม ติดใหม่แป๊บหนึ่ง คือเฮียนั่งลื้อของลื้ออะไรไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย ปรากฏว่าไปเห็นมีความคิดดีกว่า มีความคิดเล็กๆน้อยๆ และคิดว่ามันน่าจะดี และมันคิดว่าเราน่าจะทำได้ และคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ คลิปนี้เฮียไต่ตองสักประมาณ สิบ นาที แล้วมันเข้ามาในหัวแล้วคิดว่าเฮ้ย เราน่าจะทำได้วะ หลังจากที่เฮียทำคลิปมาสักประมาณ สอง ปีกว่าๆเนี่ย มันก็จะมีน้องๆหรือมีคนที่มาถาม เฮียต้องบอกก่อนเลยว่าเฮียอาจจะไม่ได้ตอบทั้งหมด แต่เฮียอ่านทั้งหมดในคอมเมนต์ใน YouTube นะฮะ หรือแม้กระทั่งแฟนเพจ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็จะมีน้องที่คนที่อยากได้ คนที่เก็บเงินซื้อหรือดูรีวิวของเรา ซื้อตามก็ดี หรืออาศัยดูรีวิวก็ดี ก็มีตั้งแต่คนอายุน้อยๆ จนถึงอายุเยอะ ไม่ คือตั้งแต่เด็กนักเรียนจนถึงทำงานอ่ะ ก็เฮียมีความรู้สึกว่า เฮ้ย โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่อยากทำ และมันดีนะฮะ มันมีหลายๆอย่างที่คิดว่าอยากจะทำ แต่ปรากฏว่าเฮียไปรื้อไปเห็นอะไรมาก็ เออ เฮ้ย อะไรที่เราเก็บ เราก็เก็บ อะไรที่เรารีวิวแล้ว เราไม่เก็บ แจกได้แจกไหมนะฮะ แต่ แต่ครับ แต่มันจะมีอะไรบางอย่างนะฮะ ซึ่งเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ อันนี้เป็นงานจีนนะครับผม ก็อยากจะเอามารีวิวอะไรเรื่อยเปื่อยนะฮะ ก็อันนี้น่าจะเป็นสไตล์โรกหรือผมไม่แน่ใจนะ คือมันจะมีแบบเนี่ย อย่างเงี้ย รีวิวเอาสีมาแต้มบ้างอะไรบ้างเนี่ย อย่างเงี้ยนะฮะ เลื่อยเปื่อยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮียมีความรู้สึกว่าเฮ้ย กูอยากแจกว่ะ อยากแจกในที่นี้เพราะอะไรแต่คือว่าเฮียมีกติกาง่ายๆในบางสิ่งบางอย่างเฮียคิดว่าเฮียจะแจก เดือนละหนึ่งครั้ง แต่โปรเจกต์เนี้ยคือแจกบางทีเนี่ยร่วมกิจกรรมเนี่ยก็คงจะ ทำอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ อีกอันหนึ่งที่อยากจะทำก็คือ ในโปรเจกต์ที่เฮียคิดว่าให้น้อง นะฮะ คือเป็นโปรเจกต์นี้ที่คิดว่าเฮ้ยเราเพิ่งคิดได้แป๊บเดียวเองนะฮะ โปรเจกต์นี้คือ ผมจะแจก ต้องแยกกันก่อนนะกิจกรรมแจก ทั่วไปเนี่ยเราก็คงมีอยู่แล้ว แต่คือว่า คำว่ากิจกรรมแจกน้องเนี่ย ผมจะแจกน้องที่ อายุ ไม่ถึงสิบเจ็ดปีนะฮะ อย่างบางคนเนี่ยไม่มีเงินที่จะซื้อเลย เพราะว่าหนึ่งยังเด็ก สอง ขอเป็นคนที่ อยากมีกันพา แต่ไม่มีรายได้ซึ่งอันเนี้ยผมพิสูจน์ไม่ได้หรอก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะผมคิดว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวใครดูคลิปนี้จะกิจกรรมให้น้องเนี่ย ก็คงจะมีเรื่อยๆ สองสาม อาทิตย์มีทีหนึ่งอยากเอาตัวที่เคยประกอบแล้ว หรือยังไม่เคยประกอบหรือไปได้มาจากไหนก็แล้วแต่ มีโอกาสซื้อมาหรือเห็นใน คนที่ขายราคาถูก อาจจะจับมา แล้วก็ แจก ให้คนที่ไม่มีโอกาสหรืออยากจะได้แล้วไม่มีไม่มีเงินซื้อผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นพ่อพระแต่ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยอยากจะได้แต่มันไม่มีโอกาส อย่างตัวเนี้ยมันเป็นตัวแรกที่ผมจะมีโอกาสที่ทำโปรเจกต์ว่าให้น้องเนี่ย ก็คิดว่า แจกแจกกติกาเนี่ยคงไม่มีอะไรมากหนึ่งเนี่ย ผมขอคนที่ น้องๆที่ไม่มีจริงๆเนี่ย คอมเมนต์ได้นะครับแจกก็คือว่าเข้าไปในเพจนะครับ คือ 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 เอ่อเข้าไปที่เพจนะฮะนี่เฮียจะให้ดูทีเดียวเลยละกันนะครับผมนะฮะ พร้อมกันนะครับผม เข้าไปที่เพจ ของเรานะฮะไทย Race RC เนี่ยนะครับผมก็เฮียจะโพสต์คลิปอันนี้ไปใน YouTube แล้วก็จะแชร์ก็เข้าไปตามดูที่เพจไทย Race ก็จะแชร์คลิปนี้ ให้น้องนะฮะก็แชร์ไปผมอายุเท่านี้ทำไมอยากได้แต่ถ้าเกิดเฮียเลือกแล้วแล้วติดต่อทีมงานติดต่อไป คุณต้องมีในในในบัตรประชาชนใช่ไหมบัตรประชาชนอายุเท่าไหร่ สิบห้าปีใช่ไหมต้องอายุไม่เกินไงก็คือสิบเจ็ดปีผมผมไม่แน่ใจนะผมต้องมีบัตรประชาชนอายุสิบห้าประมาณนี้นะฮะ ก็ผมก็จะแจกแต่คือขอ พี่ๆทุกคนที่มีเนี่ยก็คือ หลีกทางให้น้องๆนะครับผมแต่คือกิจกรรมที่แจกอย่างอื่นเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะฮะซึ่ง คนที่ชื่นชอบกันดั้มเนี่ยเราดูกันดั้มเนี่ย รักกันดั้มหรือรักตัวต่อรักพราโมรัก GUNPLA เนี่ยเหมือนกันทุกคนแต่คือว่าตัวแรกผมอยากจะแจกตัวนี้ให้น้องๆซึ่งจะแจกไปเนี่ยจะห่อไปอย่างดีคงไม่ได้ไปทั้งกล่องเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกล่องใหญ่นะครับผมก็ แจกให้ไปง่ายๆคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปโพสต์ในเพจนะครับ แล้วก็ไปแชร์ดู จะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้ นะครับผมก็จะเลือกแต่คือว่ากิจกรรมเนี้ยผมอาจจะมีสองเดือนละสองครั้งนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมให้น้องซึ่งผมคิดว่า มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีเราไม่จำเป็นมีเยอะไปก็ไม่ได้จำเป็น นะครับ ชอบรักก็จริง แบ่งปันได้อะไรที่ผมอยากจะแบ่งปันผมก็แบ่งปันให้นะครับกิจกรรมนี้ซึ่ง ผมไม่คิดว่าผมจะสร้างภาพหรืออะไรผมเป็นคนไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนดีแต่คือผมมีความรู้สึกว่าอะไรที่แบ่งปันได้แบ่งปันกันดีกว่า นะเอาเป็นว่า หนึ่ง ผมอยากให้ ไม่ว่าจะเป็นโมจีนก็ดีหรือเอ่อ บันไดของแท้ผม อะไรที่ผมรื้อ ได้ผมมาหาได้หรือตัวที่ผมเบิ้ล แล้วไม่ได้ประกอบหรือประกอบแล้ว ผมจะเอามาทำกิจกรรมให้น้องเดือนละสองครั้งนะครับจะทำเรื่อยๆหรือถ้าเกิดมีผู้ใหญ่ใจดีร้านค้าหรือผู้สนับสนุน อยากจะแจกให้น้อง ผมก็จะรวบรวมและมาแจกและจะมีรางคือแจกได้ได้เยอะขึ้นได้เรื่อยๆขึ้นผมคิดว่า มันเป็นการแบ่งปันที่ ดีอย่างหนึ่งคืออยากได้ โอเคเรามาเล่นกิจกรรมกันย้ำเลยพี่ๆที่มีโอกาสหรือมีเนี่ยก็ หลีกทางให้น้องคนที่ยังไม่ไม่เคยมีไม่เคยเล่นกันดีกว่านะฮะเอาง่ายๆคลิปนี้ผมแจกตัวนี้ละกันสำหรับคนที่ยังไม่มีอายุไม่ถึงไม่เกินสิบเจ็ดปี แชร์คลิปคอมเมนต์ได้และเดี๋ยวเรามาเลือกเลือกแล้วปุ๊บติดต่อไปอายุไม่ถึง ผมก็จะให้นะครับแต่คือว่า ถ้าเกิดใครมีกำลังซื้อก็ไม่เป็นไรมีพ่อแม่ซื้อเอาเป็นว่าน้องๆที่ไม่มีโอกาสเลยอยากได้แล้วกันนะครับผม คลิปนี้คงไม่มีอะไร แค่ ผมโพสต์แล้วไปแชร์ในเพจ Thailand RC นะฮะ กิจกรรมให้น้องจะมีเรื่อยๆครับผม เอาเป็นว่าเรามาร่วม เริ่มต้นทำในสิ่งที่ ผมอยากทำนะครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ให้น้องครับ ไปแล้วจ้ะ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ